ผมอยากดูวันนี้ทุกคน 94คูณ5 my G แจ็คกี้ดาวโบโบ มาไว้ทุกคนวันนี้ 94คูณ5โพล่า W Boy ได้เวลาลงพลังแล้ว my G นะ Daily Gameplay มาเหมือนเดิมนะครับทุกคน มีสไปซ์มานะครับแชทสไปซ์นะครับ Squad Battle Objective นะครับ my G น้องสไปซ์นะ CB CDM นะครับทุกคน ว้าว น้องสไปซ์ CB CDM นะครับแชทก็ ไปร่วมทำกันได้นะครับ my G 92 one of 5 Team of the Season Virgil van Dijk 87 5 ใบ 88 5 ใบ เฮ้ยแชท ใครมีอันนี้ส่งมาได้นะเว้ย my G ผมอยากดูอ่ะ แชท ใครมีอันนี้ ใครมีอันนี้ก็ส่งมาได้นะครับ my G นะ มาลาดแมนยูโคตรถูกโบ4 playstyle ถ้าดีใจแบบแรดฟอร์ดคูณ2แชท ถ้าดีใจแบบแรดฟอร์ดคูณ2โบ finesse ping pass quick step pace proven วู้การันตี การันตีอัพเต็มป่ะโบ ทีมชาติฝรั่งเศสมันเก่งป่ะวะแชท ทีมชาติฝรั่งเศสมันตึงป่ะวะแชท โจเดวิด 3 star 5 star แชท5ฟุต9นิ้ว เฮ้ยโบผมว่าเป็น RB ที่โอเคอยู่นะ แชท ขอบคุณคุณชยาซินครับ โบผมว่ามันเป็น RB ที่โอเคอยู่นะเว้ย my G ไม่แย่นะเว้ย มี Relentless ด้วยโบเฮ้ยผมว่าตัวนี้เป็น RB ที่น่าสนใจอยู่นะนำทัพมาโดยฮูเซบิโอ5 playstyle ทุกคนติกกี้ตาก้าเงิน แต่ว่ามี finesse ทอง low driven ทอง Incisive Rapid Tech Dip Super OP ทั้งหมด 5 playstyle ทุกคน อีกคนนึงว่ะโบ เคลลี่สมิธใช่ไหม ยืนทางซ้ายได้หมดนะครับทุกคน LW ไปจนถึง LB นะครับแชท มี finesse Incisive Jockey Intercept Rapid ถนัดเท้าขวาหรือเปล่า ถนัดเท้าซ้ายยืนซ้ายได้หมดเลย แล้วก็ weak foot 5 โอ้โห ทีเวลา alert ว่ะ my G ตอยคอเพราะผมว่าตัวนี้แม่งแบบ แม่งเป็นแบบ CM ที่ดีได้เหมือนกันนะทุกคนแต่ defense 78 my G defense 78 ก็ต้องกลางรุกแล้วมะเป็นกลางรุกที่มี intercept ทุกคน ตูเร่กองหน้าได้ มี incisive aerial rapid finesse กองหน้าได้ กลางรุกก็ได้ RM ก็ได้ oh my god แต่ผมว่ากองหน้าน่าจะนี่สุดแล้ว my G นี่คือการกลับมาเกิดใหม่ของ ดิดิเย ด็อกบาโบปีเตอร์เขา GK แชท Who the heck โบวอลละลิเวอร์พูลแฟน my G โคนาเต้ไม่พอ ปีเตอร์เขาไปต่อโบโบ แล้วก็มีคิงซี่โกมองกองหน้าว่ะ ยืนปีกได้ปะยืนกลางรุกได้อย่างเดียว โอเค ตัวนี้กองหน้าแน่นอนทุกคนกองหน้าแน่นอน ฟิลแฟนโฟเดนทุกคน ยืน CDM ได้ แบ็กซ้ายได้ LM ได้ โอ้โห ยังไงโบ เตโอ เตโออังกฤษเหรอ YNWA ยืนทั้งโอ้ยืนกองหน้าได้ว่ะ ยืนปีกไม่ได้อะโบตัวนี้น่าเสียดายว่ะ ยืนปีกไม่ได้ว่ะ ยืนเป็นกองหน้าได้ ผมว่าจะเป็นหน้าคู่ที่ดีมากเลยนะเฮียกาบี้กลางรุกว่ะโบโห Relentless ติตี้ตาก้า ว้าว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 แชทกาบี้ W card my G กาบี้ W card โบกลางลุกแน่นอน insane my G ทีม 3 ทุกคนจัดไป มาเว้ย ได้ใครวะได้ผู้หญิงว่ะโบทีม 3 ว่ะ LM เฮ้ย ลามิเลสปะเฮียเชลซี passion ว่ะโบเชียเขาได้ลามิเลสเชลซี passion ว่ะ แดง เชียออร่าเชลซีมันแรงว่ะโบ 94คูณ5โบ Ultimate แล้วก็ Shapeshifter แชท Could be Team of the Season เริ่มต้นทุกคน LM สเปน โบค่าเซนอ่ะโบ 95 โบค่าเซนอ่ะแชท is not looking good โบ โบค่าเซน to start กับทีฟ AKA โอฮอรัน มีอะไร behind ไหมโบ แบบโบไม่ดูข้างหลังก่อนนะ โบกลับมาก่อน ขอดูข้างหลังก่อน มันมีข้างหลังด้วย โชคดีแชท Oh my god Team of the Season ว่ะ เอ้ย Team of the Season my G ตะตะ เฮ้ย ลูคาคูมัน 94 ไม่ใช่เหรอ Oh my god แชท Oh my god โบ รู้สึกเหมือนเฟรนช์ฟรายอยู่ในถุงแล้ว my G อุ้ย 97 ลูคาคู โอ้ยผมนึกว่าลูคาคู ผมนึกว่าได้ลูคาคูของ Team of the Season ไว้ได้ 97 ลูคาคู my G small dub small dub Oh my god โบ small dub my G small dub แชท 92 Team of the Season น่าสนใจจีนี่ my G มาดิเทอร์นี่เอลิกเทนฮากเอสตีฟฟานาเกนคาร์ลอตเตอร์เบก อันนี้เก็ตคุกใช่ไหมโบ เฮ้ย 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 ไลเทนหรือเปล่า my G เฮ้ย Path to Glory เหรอ โอซิมเฮม เฮ้ย มันมีอะไรดีไม่ได้ดูเลยโบ เฮ้ย ไลเทน ไลเทนขอร้อง ไลเทน for me ซามาซามาไลเทน for me โบ ได้โปรด ได้โปรด ไอรีนเหรอทำสิเพิ่งเปิดได้ราคาหมื่นต้นๆแล้วเหรอ โอ้โห เพิ่งเปิดได้ราคาหมื่นต้นๆแล้วอะแชททำฉีก Holy โบ นาวเดน Oh my god เชียฮาแลนดูปแต่สุภูมิคือคนที่โชคดีมาก my G เขาได้เตโอกริสมันพูเทลัสในเวลาห่างกันไม่เท่าไหร่โบ และนี่คือ เชียร์โบได้ฮาแลนด์เลยนะเว้ย โอ้ยเชีย W อยู่นะ Shapeshifter ทีม 3 การันตีทุกคน เฮ้ย ได้ฮีโร่ปีเตอร์เขาปีเตอร์เขาไอ้เหี้ยเห็นเงารู้เลย my G เห็นเงาแล้วแบบรู้เลยอะ lean สูง ปีเตอร์เขา my G 94คูณ5ทุกคน Alright Shapeshifter มาหนึ่งใบ my G การันตี RM ฝรั่งเศส 95 พี่เพลีย โอ้โหจำแทบไม่ได้เลยไม่เจอนาน เฮ้ย เอนดิกเหรอ Let's go เอนดิกลามา my G เอนดิกลามาแชทข้างหลังมีอะไรบ้างโบ ไอคอนอะไรเงี้ย ซ่อนอยู่ ออดุบออดุบโบโบ SHAPESHIFTER ทีม 3 การันตี alright ผมไม่เชื่อว่าเป็นใครข้อมูลผมน้อยมากตอนนี้เซนเตอร์แบ็กเซสโก้ปะเซสโก้ปะไมจี ไม่น่ามีราคาที่เขา skip pack ไปโบเขาดูไม่ค่อยพอใจกับเบนจามินเซโก้ 96 เรตติ้ง 95 pace 96 defense มันก็ไม่แย่นะโบไปละแสน 94คูณ5ทุกคน Let's go Team of the Season กับผู้หญิงไมจี LB โอเค ยังไงโบไซมอน 94 อีนิโก้มาติเน 95 หรือเขา get cooked ไปแล้วบาเวเด้ใบละแสนนิดๆ Let's go chat here we go CDM alright โบเฮ้ยนูสเกน95แชทนูสเกน95ไมจี Here we go มาริโอนา Damn อู้เป็กกี้ Oh my god bro it's not looking good 92 PP โบอเล็กซานโดลีโอนาร์โด มาริโอนา alright chat ไฮไลท์ว่ะแดเนียลโพรเดนคุณขึ้นไปแล้วโบเทอร์นี่รู้เอริกเทนฮากโบ another cook let's go chat here we go โบเขาได้ LM ว่ะ ลามิเลสอ่ะโบ ผมว่าต้นภาคมันก็เล่นเหมือนปลายภาคนี่แหละไมจีก็เล่น futchamp เล่น Rivals เปิดซองเอาแพ็คมี promo เข้ามาใหม่ทุกอาทิตย์ก็อัปเกรดอย่างนั้นแหละทำ SBC 94คูณ5โบโบ Let's go มายัง Team of the Season ว่ะโบ หู มาติเนส กับไซมอน What Oh my god เขาได้4 SHAPESHIFTER ว่ะโบ so rare no dupe มาแน่แชทบอกมาแน่ จูเนียร์ฟีโปโบ จูเนียร์ฟีโปไมจีมาแน่แชทบอก ยังไง ลูนี่ตูน โฮลี่ทลอตเตอร์เบก ออไรปลายแก๊ง โอเคโบ let's go ไฟแก๊งไมจีไอ้ที่แต่กลางลุกเยอะไปไหนวะ Holy แบ่งชุบทำมาห้าอันเลยเหรอ Let's go โบห้าอันแชทโอซิมเฮมทุกคน โอซิมเฮมโบโบ ไม่แย่นะ ไม่แย่นะ200,000กว่าเมจี เป็นการเริ่มต้นที่ดีทุกคน เขามาเพื่อฟานได้เมจี alright บาคาดี้โอโบแพ็คสองดูไม่ดีเลยโบ แพ็คสองดูไม่ดีเลยแชท Another one bro แพ็ค3อุ้ยฮาร์เดอร์ อู้ฮาร์เดอร์97ฮาร์เดอร์ bro อู้ not bad bro โห bro ทำมา5อันนะแชทเสพติดคาสิโนสุดๆอะ Good luck dude good luck you deserve better my G Oh my god กิลาซี่แว่นแดง วาลเวเด้โอ้ผมว่ามันก็ไม่แย่นะ bro มันก็ไม่แย่นะ ดูแล้วถือว่ากำไรนะเว้ยทุกคน Here we go อีนิโก้มาติเนส คามิล่าโบโบ มาควินยอสเหมือนกันโบ ทีใจท่าเดียวกันเลยปะเนี่ย อู้แม็กทอมมิเน่ ว้าว แม็กทอมถือถ้วยวัด so class my G ได้อยู่ น้องเบียร์ว่ะ นาวเดน โลเรนโซ วิเวียน เบอร์เกอร์ Holy bro โชคดีโบโบอเล็กซานเดอร์อาร์โน my G เพื่อนซีสุภูมิ Another one วิตินยาเฮ้ย ไม่แย่นะ ลอนนาย โอ้ number two bro เฟรดดินโยนะครับ กับไกเซโดโบโบเฟรดดินโย for you bro มาจารี่ ได้ข่าวว่า cheap beast my G เบนเตเก้96อู้มาจารี่ว่ะ bro มาจารี่ มาจารี่ cheap beast cheap beast Here we go ซามูโอโมโรเดียน my G ตำนานเชลซี ไอเมสว่ะหู96 เลยนะเว้ย แต่ว่าราคาก็ไม่ได้แรงทุกตัวใช่ไหม Another one บิลคลินตันว่ะ bro ซามู again โอ้โห พูลิสิต เกตเคิร์กโบกาเดสเตน บู แรง นะ เฮิร์ก Let's go โบโบ ShapeShifter การันตีว่ะ Who the heck Who the heck my G เวลด้วยเหรอไอ้ใครวะเนี่ยโบมันอยู่ทีม3ใช่ไหมแล้วมันคือใครวะเนี่ยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หู แป๊กตัวที่กากที่สุดในแพ็กอะนะ Could be something W my G ไปเว้ยโบโบ เอาว่ะ เริ่มต้นที่ ShapeShifter ผู้หญิงว่ะ
Cole Palmer.
CDM Holy dude what the heck โคลัมเบียพิกเจอร์เรียวโซเซดัด เวอร์กัง เวอร์กังกับใคร เคลียเยอะ Oh my god bro is not looking good นะโอ้โห เชีย เปิดจากขวาไปซ้ายโบ สุภูมิเตลี่ เฮลแมน ลาบอต้า จอร์ดี้อัลบา โอ้น่าสนใจทุกคน น่าสนใจ ได้เวอร์กังเวอร์กังเขาได้เวอร์กังไหมจีเวอร์กังเดิร์ดว้าว94คูณ5แชท Here we go เอาว่ะ Team of the Season to start ว่ะไมจีเปจอ96เฮ้ย มีทรง มีทรงโบ96เอาแล้วเว้ยโบรู้เรื่องนะเนี่ยแต่มีได้เสีย มาเตโอ ไม่นะโบได้ state ได้ไหมจี holy อุ้ย promo เลยว่ะโบ เฮ้ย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 โบ ยังไง หูลามิเลสเชลซี I take that ไหมจี94คูณ5ทุกคน เขาได้ใครกลางลุก เอนดิก96เหรอ อู้โบ น่าสนใจ เอนดิก96นะเว้ย ผมว่านี่เจอ Big W แล้วว่ะโฮโฮนั่นไง W แล้วแชท Star Boy for you โบ โอ้โห นายใส่เสื้อเชลซีหลามาเลย นาย happy ป่ะเนี่ย Oh my god Star Boy for you อ่ะไม่จี W แชท ว้าว ได้ใครวะเนี่ย Center Back เดนมาร์กหู Who is this guy เมจีหู Stage 94คูณ5แชท Here we go มาว่ะ Team of the Season LB โปรตุเกสนูโนเมนบัลลงดอร์นูโนเมนบัลลงดอร์โบออไรเปจอ ข้างหลังมีอะไรปะ Oh my god แชท94คูณ5นายมาแล้วเหรอ ShapeShifter ว่ะ ไปทุกคน ShapeShifter ว่ะ RM กับเวล เป๊กเป๊กผมจำได้อันนะแล้ววันทุกคน 94คูณ5โชคดีครับ Team of the Season to start RB England Lucy Bronze เหรอ Lucy Chelsea เหรอ 95 Lucy Bronze วะ Now then โบค่า เซสโก as well Get Kirk ไปพวกเรา มาไซมอนโบ is not looking good ปูลิสิตโอ้แชทเชี่ยมันมีเอ็มปัปเป้บ้างไงวะ มา เพอร์เคสเชี่ยโคตรแล ลิเวอร์พูลแฟน ยังไง ไฮไลท์วะคาริสกา94 ทุกใบเลยปะเนี่ย โอ้ ว้าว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  bro It's called a dub เมจี That can call a W bro I take that chat กาเป็นแบก ว้าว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 น่าลองอยู่นะ น่าลองอยู่นะ bro น่าลองอยู่นะ น่าลองอยู่นะกาเป็นแบกว่ะ
Polathekids, he's the one we trust. Chelsea's the squad, in Pola we must. He builds his team, no meta, just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.